สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาดูนะคะ สัตว์นะคะของเรานอนเล่นอยู่บนสนาม มีสัตว์อะไรบ้างนะคะ มาดูกัน มีพี่ช้างสีเงิน พี่ไดโนเสาร์สีแดง ไดโนเสาร์สีส้ม
หยิบด้วย
นี่ค่ะ ไปหยิบมา นี่แล้วก็มีพี่ช้างนะคะ นี่ช้างแมมมอสหรือเปล่านี่โอ้ไม่ใช่นะคะ นี่อันนี้ช้างหูใหญ่นะคะเนี่ยเอาน่ารักมากเลยค่ะโอ้โห นี่ค่ะไดโนเสาร์คอยาว ช้างสีชมพู ไหนร้องไหมลองเปิดหน่อยไปลองเปิดหน่อย ไม่ร้องอันนี้ตายไปแล้วค่ะช้างสีชมพูมา อ๋อน่ารักไหมคะนี่ น้องๆชอบไหมนี่สับขากันใหญ่เลย มาดูพี่อะไรเอ่ยเนี่ยไดโนเสาร์สีเขียวนะคะโอ้โห หน้าตาบ้องแบ๊วมากเลย น่ารักจังเลยเนี่ยโอ้โห นี่โอ้โหน้องๆชอบไหมนี่ค่ะแล้วก็พี่อะไรเอ่ยพี่ไดโนเสาร์สีม่วงไหมเอาคอเอาสองหัวมาก็มานี่ไดโนเสาร์สองหัวนะคะ นี่โอ้โห ร้องกันลั่นเลย <coughs> นี่ค่ะ แล้วก็มาดูพี่ไดโนเสาร์สีม่วงกัน นี่ ร้องได้ไหมนี่โอ้โหมีไฟด้วยน้องๆเห็นไหม นี่ สีสวยจังเลย โอ้มาดูไดโนเสาร์ตัวนี้สิโอ้นอนแลบลิ้นอยู่นะมาดิเราน่ะ เราน่ะร้องเป็นไหมน่ะเราอะโอ้โห โอ้กระพริบตาแมบแมบแมบเลยเนี่ยโอ้โห สวยงามมากเลยค่ะนี่ไม่รู้ไปเพลียอะไรกันมาเนี่ยค่ะเนี่ยนอนกันเกลื่อนกลาดเลยค่ะ หากน้องๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายฮู้ฮู้